สวัสดีค่ะ ส่งงานค่ะ สตาร์ทรถค่ะ ไฟหรี่ค่ะ ไฟต่ำค่ะ ไฟสูงค่ะ โปรเจคเตอร์ทุกตัวของทางร้านทำงานเป็นไบซีนอนสูงต่ำในตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแสงหน้ารถนะคะ นะคะ cut off คมๆแสงเข้มๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแสงผ่านฟิล์มค่ะ นี่ค่ะ แสงนอกตัวรถและในตัวรถไม่ต่างกันเลยนะคะ คันนี้เป็น Toyota Revo นะคะ ลูกค้าได้เข้ามาอัปเกรดโปรเจคเตอร์ BI-VOX 9.1 Black Edition นะคะ พร้อม Ballast Fast10 55 วัตต์ พร้อมด้วยวงแหวน LDBM Style ค่ะ และ Devil Eye ตาฟ้านะคะ นี่ค่ะ และ Daylight ไฟเลี้ยว Turn Running ค่ะ เป็นไฟเลี้ยววิ่งแบบนี้นะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ พร้อมด้วยหลอด LED ตัดหมอกนะคะขาวๆแบบนี้เลยค่ะ สนใจงานดีๆ เนียนๆ ติดต่อทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะคะ ติดตั้งชิ้นงานโดยทีมงานช่างหมีค่ะ ขอบคุณค่ะ